ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวขอเวลานิดนึงภาพมันค้าง อ่ะ แอดมินบอกได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะขออาจจะต้อง รีเซ็ตไอ้เบราว์เซอร์ใหม่อาจจะไม่ต้องบูตใหม่ แต่ถ้าต้องบูตใหม่เดี๋ยวก็ขอเวลานิดนึงนะ อ่ะ โอเค ยังดีที่ไม่ต้องบูตใหม่ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันคืนวันศุกร์ วันนี้ต้นเดือนนะตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม วันนี้เราก็จะมา คุยกัน เกี่ยวกับทฤษฎีนิดหน่อยนะนิดๆหน่อยๆเอาแบบไม่ให้ยากเกินแต่ว่าเป็น จุดที่หลายๆท่านสงสัยนะครับเมื่อวานก็มีการเรียกร้องกันมา บอกว่าที่ผมใช้คำว่าธรรมในไม่ใช่ผมคือก๊อปปี้มาที่ก๊อปปี้มาจากพระไตรปิฎกนะฮะเอามาวางให้ ได้อ่านกันบอกเห็นคำว่าธรรมในธรรมภายในธรรมในธรรมภายนอกหมายถึงอะไรนะจริงๆแล้วก็คงเคยเห็นผ่านๆตากันมากายในกายนะกายในกายภายในกายในกายภายนอก เวทนาในเวทนาภายในนะแล้วก็เวทนาในเวทนา เวทนาในเวทนาภายนอกนะ จิตในจิตนะภายในแล้วก็จิตในจิตภายนอก รวมทั้งสุดท้ายธรรมในธรรมภายในแล้วก็ธรรมในธรรมภายนอก คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ พอดีต้อง โหลดใหม่แป๊บหนึ่ง นี่นะเดี๋ยวให้ดูประกอบนะครับอันนี้มันจำเป็นต้องให้ดูนิดนึงมันพอเอาทฤษฎีมาว่ากันนะเอาภาคปริยัติมาว่ากันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงมีคำอะไรเยอะแยะมีศัพท์อะไรมากมายแต่วันนี้เราจะจำเพาะเจาะจงเดี๋ยวจะโฟกัสให้เห็นง่ายๆแค่ว่ากายในกายเนี่ยคืออะไรนะครับทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตรัสเพียงว่าให้เห็นกายแล้วจบทำไมพระองค์ต้องใช้คำว่ากายในกายและแถมมีภายในและภายนอกอีกนะ แน่นอนครับ ไม่ใช่ ท่าน ใช้คำเล่นๆแน่นอนนะต้องมีเหตุผลซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันแล้วถ้าเข้าใจความหมายรวมทั้งเข้าใจ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องตั้งมุมมองว่ามีของอันเป็นภายในมีของอันเป็นภายนอกแล้วทำไมต้องใช้คำว่ากายในกายเวทนาในเวทนาเนี่ยพอ มาประยุกต์แล้วก็มาปรับมุมมองนะที่เราเห็นด้วยสมาธิเห็นด้วย ความเข้าใจว่านี่คือขันธ์ห้านี่คือธาตุหกนะ คุณจะ อัศจรรย์ใจ ในพระปัญญาธิคุณของพระพุทธองค์นะครับ ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตามลำดับนะ เริ่มต้นขึ้นมา เรามานิยามมาดูนิยามกันก่อนซึ่งนิยามเนี่ยนะก็จะอยู่ใน พระอภิธรรมนะครับ เราจะเห็นจากพระอภิธรรมแหละว่า นี่ เริ่มต้นขึ้นมา คำว่าสติปัฏฐานวิภังค์นะก็คือ เอาเป็นว่าเหมือนพจนานุกรมนั่นแหละเหมือนกับความหมายน่ะนะบอกว่าสติปัฏฐานสี่คืออะไรคือการที่เราเห็นกายในกายนะเห็นเวทนาในเวทนานะครับเห็นจิตในจิตนะรวมทั้งเห็นธรรมในธรรม เนี่ยนะอย่างนี้เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานอยู่ทีนี้บอกว่าอ่ะข้ามมาเลยนะมาบอกว่าเห็นกายในกายหมายความว่ายังไงเห็นกายในกายนะครับแล้วก็เป็นภายในด้วยนะก็หมายถึงเห็นผมขนเล็บฟันหนังกระดูกนะหรือว่าตับไตไส้พุงนั่นแหละ ถ้าเห็นได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นการเห็นกายในกายภายใน แล้วกายในกายภายนอกนะอันนี้ยังกายในกายอยู่แต่เป็นภายนอกหมายความว่ายังไง นะหมายความว่า พูดง่ายๆว่าเห็นกายของคนอื่นเนี่ยที่เป็นของภายนอกคือภายในเนี่ยมันคือตัวเรา อยู่ในตัวเรานี่แหละนะส่วนภายนอกก็คือ นิมิตภายนอกที่เป็น ของคนอื่นนะ แล้วก็ ถ้าหากว่าเราพิจารณาเอาจากที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ ไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรนะครับ ว่า กายในกาย ภายในเนี่ยมีนิยามที่ละเอียดกว่านะละเอียดกว่าที่เห็นในพระอภิธรรมนะครับพระอภิธรรมนี่คือแล้วแต่ใครจะเชื่อวันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องความเชื่อนะอภิธรรมนี่ตามตำนานก็บอกว่าพระพุทธเจ้าไปตรัสสอนเทวดานะถ้าใครจะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนเทวดาเรื่องตับไตไส้พุงอะไรอันนั้นก็เป็น เรื่องความเชื่อนะ ส่วนใครจะมองว่าเป็นพจนานุกรมเป็นการขยายความหรือว่าดึงเอาพระพุทธพจน์นะส่วนที่พระองค์ได้แจกแจงจำแนกไว้แล้วเนี่ยในพระสูตรเนี่ยนะเอามาตั้งเป็นพจนานุกรมเป็นบทขยายความอันนี้ก็เป็นมุมมองซึ่ง แล้วแต่จะมองกันนะครับแต่ว่าถ้าเรามองจุดที่เป็น พุทธพจน์ดั้งเดิมแน่ๆนะฮะ ที่ไม่ต้องมีการถกเถียงกันเพราะมีการระบุสถานที่ไว้ชัดเจนนะฮะอย่างเช่นมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย จะมีการ บอกไว้ นะว่า พระพุทธเจ้า อยู่ใน เนี่ยนะอยู่ในกุรุชนบท อยู่กับพวกชาวกุรุนะครับ นะแล้วก็ตรัสเรียกให้ภิกษุมาประชุมกันจากนั้นนะก็ตรัสให้เจริญสติปัฏฐานสี่โดยเริ่มต้นขึ้นมา บอกว่าเห็นกายในกาย อยู่อย่างไร เนี่ยไปสู่โคนไม้นะแล้วก็ นั่งคูบัลลังก์นะดำรงสติไว้เฉพาะหน้ามีสติหายใจออกนะมีสติหายใจเข้า เมื่อหายใจยาวก็รู้ว่าหายใจยาวเมื่อหายใจสั้นก็รู้ว่าหายใจสั้นอย่างนี้นะ ตรงนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดๆตรงนี้นะว่าอย่างนี้แหละแค่นี้แหละเรียกว่า เห็นกายในกายแล้ว พูดง่ายๆถ้าเห็นลมหายใจด้วยความเข้าใจ นะว่า เราจะดูไม่ใช่เฉพาะลมหายใจเข้าเราจะดูไม่ใช่เฉพาะลมหายใจออกแต่เป็นลมหายใจทั้งปวงและส่วนใดส่วนหนึ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นั่นแหละนะที่เรียกว่ากายในกายคือกายส่วนหนึ่งในกายอีกหลายๆแบบหลายๆชนิดหลายๆหลายๆประเภท นะหรือว่าลมหายใจหลายๆขนาดหลายๆ ชนิดนะชนิดที่เป็นขาเข้าชนิดที่เป็นขาออกหรือว่าชนิดที่มันยาวนะชนิดที่มันสั้นอะไรแบบนี้ถ้าเข้าใจว่า ลมหายใจไม่ได้มีอยู่แค่ ลมอย่างเดียว นะ ถือว่าเรากำลังเห็นส่วนหนึ่งของกาย เนี่ยเรียกว่า ได้ชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่แล้วนะครับทีนี้ ในแต่ละหมวดแต่ละปัปพะ นะอย่างเช่นบอกว่า รู้อิริยาบถ เนี่ยนะ เนี่ยท่านตรัสไว้นะอีกข้อหนึ่งเมื่อภิกษุเดินก็รู้ชัดว่าเราเดินเมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืนเมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่งนี่อย่างนี้เรียกว่าทราบความเป็นอิริยาบถของกายซึ่งตอนนี้ หลายๆคนในห้องคงเห็นความสำคัญว่า ถ้าเรารู้อิริยาบถหลักได้ มันเป็นที่รวมของอะไรอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นนะเราจะดูโดยความเป็นรูปขันธ์ก็ได้เราจะดูโดยความเป็นธาตุหกก็ได้อันนั้นเดี๋ยวค่อยยกไว้เดี๋ยวค่อยมาต่อยอดอันนี้จะพูดเฉยๆว่าถ้าเรารู้อิริยาบถ ซึ่งมันเป็นหลักนะต่อยอดมาจากการรู้ลมหายใจคือพอรู้ลมหายใจได้ดีแล้วเนี่ยเจริญอานาปานสติได้ดีแล้วผู้มีประสบการณ์ทุกท่านเนี่ยจะทราบด้วยตนเองว่า สามารถที่จะมาต่อยอดเห็นอิริยาบถ ที่มันกำลังปรากฏอยู่ณปัจจุบันได้โดยง่าย นะแล้วพอเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความเข้าใจว่าอิริยาบถไม่ได้มีแค่อิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งมันมีหลายอิริยาบถมันมี4อิริยาบถ นะที่สถิติรวมแล้วนะและจากนั้นเนี่ย ก็ มาต่อยอดเป็นการรู้อิริยาบถแยกย่อยนะเหล่านี้ท่าน บอกว่า ใครก็ตาม รู้อย่างนี้รู้โดยความเป็นอย่างนี้ว่ากำลังมีอิริยาบถปัจจุบันตั้งอยู่และไม่ยึดไม่ถือว่าอิริยาบถนั้นมีอยู่แค่หนึ่งเดียวทราบนะทราบด้วยความเข้าใจไม่ใช่ไปคิดนึกเอานะไม่ใช่ฟุ้งซ่านเอานะทราบด้วยความเข้าใจ ไว้ล่วงหน้านะว่าอิริยาบถยังมีอิริยาบถอื่นไม่ใช่มีแค่อิริยาบถนี้ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเดินจงกรมไป นะแล้วเราเห็นว่ามันมีต๊อกต๊อกต๊อกมีอะไรอย่างหนึ่งเคลื่อนไป อย่างนี้เรียกว่าเห็นอิริยาบถเดินโดยไม่มีความสำคัญผิดโดยไม่มีความเข้าใจผิดว่ามีแต่อิริยาบถเดินเท่านั้นที่ต้องรู้หรือมีแต่อิริยาบถเดินเท่านั้นในชีวิตนะมันมีหลายอิริยาบถและพอเนี่ยอย่างตรงนี้นะปฏิกูลมนสิการปัปพะ บอกเห็นเป็นของโสโครกเห็นเป็นของโสโครกได้นะก็โทษ เห็นเป็นของโสโครกเนี่ยก็คือเห็น ตับไตไส้พุงนั่นเองนะมีกระดูก มีไอ้น้ำมูดคืออึฉี่นะ พวกเสลดหนองอะไรต่างๆทีนี้ถามว่าเห็นได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยนะพอ แค่เจริญสัมปชัญญะปัปพะรู้อิริยาบถแยกย่อยนะเหลียวซ้ายแลขวาก็รู้แล้วจะเกิดความรับรู้ตับไตไส้พุงได้หรือ มันไม่ใช่แค่นั้นนะเราต้องดูว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนขึ้นต้นมาเนี่ยนะท่านสอนอานาปานสติ ซึ่ง สอนมาถึง จุดที่มีจิตตั้งมั่นนะครับ เดี๋ยว ในอานาปานปัปพะ จะไม่มีนะอยู่ในอานาปานสติสูตรนะครับที่เราจะ อ๋อใช่อยู่ในอานาปานสติสูตรคือพูดง่ายๆนะว่าในอานาปานสติสูตรถ้าหากว่าใคร เจริญ มาเต็มขั้นแล้วจะได้จิตที่มีความตั้งมั่นมากพอที่จะรู้เข้ามาทะลุทะลวงเข้ามาในกายนะว่ามันมีตับไตไส้พุงมันมีโครงกระดูกอยู่อย่างไรอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ตรงของผู้เจริญอานาปานสติมาประกอบด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามพอเราได้มีความเข้าใจนะว่าการเห็นเข้ามาในกาย นะมันไม่ได้มีแค่เห็นอิริยาบถภายนอกไม่ได้มีแค่การเห็นลมหายใจมีการเห็นเข้ามาถึงตับไตไส้พุง อย่างถ้าหากว่าเอาที่คนส่วนใหญ่นะเดินจงกรมไปแล้วจะเห็น อะไรขึ้นมาภายในขึ้นมาเองอย่างเช่น เหมือนโครงกระดูกเดินไปหรือถ้านั่งสมาธิเจริญอานาปานสติอยู่เห็นภาวะทางกายนี้ปรากฏชัดแล้วหัวใจเต้นตุบๆมันเห็นเป็นก้อนหัวใจขึ้นมาเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นกายในกายแต่ผู้ที่ได้ชื่อว่าเห็นกายในกายอย่างแท้จริงเนี่ยนะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจประกอบอยู่ด้วยว่าที่กำลังเห็นอยู่นั้นไม่ใช่ เรา ฟิกเจาะจงตายตัว ว่า เราจะจ้องจะเห็นแค่ส่วนนั้น แล้วก็ยึดว่านั่นคือกรรมฐานนั่นคือสิ่งที่เป็น ของตายตัวที่เราจะจ้องดูแล้วบรรลุมรรคผลมันไม่ใช่แต่มีความเข้าใจไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเห็นหัวใจเต้นตุบๆนะแล้วเกิดการรับรู้ถึงภาวะทางกายส่วนอื่นได้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการเห็นที่ ภาพค้างไปแล้ว เอาเป็นว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจนะว่า เวลาเราดูเราไม่ได้ดูแค่จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็เวลาที่ ภาวะไหนมันกำลังปรากฏเด่นขึ้นมาเช่นบางครั้งบางวันกระดูกมันปรากฏขึ้นมาเราก็รู้ว่าเนี่ยเรากำลังเห็นส่วนหนึ่งของกายเห็นกายส่วนหนึ่งในกายอีกหลายๆแบบถ้าวันไหนเรานั่งสมาธิแล้วหัวใจโผล่ขึ้นมาเต้นตุบๆๆอย่างนี้เราก็รู้ว่าเรากำลังเห็นส่วนหนึ่งของกายอีกแบบหนึ่งคือหัวใจเต้นตุบๆหรือวันไหนนะมันเกิดอาการที่ผิวนอกคว้านออกนะแล้วเห็นตับไตไส้พุงได้อย่างนี้เราก็ทราบอีกว่าเรากำลังเห็นส่วนหนึ่ง นะแม้จะเป็นทั้งเซตเลยตับไตไส้พุงเนี่ยแต่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของกายกายมันยังมีทั้งลมหายใจมีทั้งอิริยาบถนะมีทั้งความเป็นธรรมชาติที่จะต้องเน่าเปื่อยผุพังไป การทำความเข้าใจไว้ล่วงหน้าอย่างนี้นะจะทำให้เกิดความเชื่อมโยง เวลาเราเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งจะไม่ ฟิกไว้ตายตัวว่ากรรมฐานเนี่ยหรือว่า ความเป็นรูปนามเนี่ยเขาต้องเห็นกันแบบนี้ เห็นกันแค่จุดใดจุดหนึ่งก็พอแล้วนี่อย่างนี้นะมันเป็นความเข้าใจที่ผิดชนิดหนึ่งแล้วมันจะทำให้เนิ่นช้าแต่ถ้าเราทำความเข้าใจไว้นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกายอีกหลายๆส่วน มันจะเกิดการเชื่อมโยงทีนี้มันเชื่อมโยงไปถึงขั้นที่ว่า เราจะรู้นะ เข้ามาในกายนี้นะกายในกายภายใน เห็นอะไรก็จะสามารถเห็นกายในกายภายนอกคือหมายถึงว่ากายของคนอื่นโดยความเป็นเช่นนั้นด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าใครก็ตามฝึกอานาปานสติจนกระทั่งเกิด ความเห็นลมหายใจเป็นนิมิตจะเป็นนิมิตขึ้นมารางๆหรือว่าจะเป็นนิมิตแจ่มชัดก็ตามนะ เวลาเรามองคนอื่นเราก็จะสัมผัสรู้สึกไปด้วยว่าเขากำลังหายใจออกหรือหายใจเข้าหรือกระทั่งเห็นเป็นนิมิตแจ่มชัดเหมือนกับที่เราเห็นนิมิตลมหายใจของตัวเองเลยทีเดียวนะว่ากำลังปรากฏยาวหรือปรากฏสั้นนี่แบบนี้หรือถ้าหากว่าใครก็ตามสามารถเห็นตัวเองด้วยความเป็นโครงกระดูกได้นะแล้วเป็น นิมิตชัดนะแบบที่เรียกอุคคหนิมิตบ้างนะนิมิตเสมือนนะเห็นไอ้กระดูกเนี่ย เรืองแสงนะติดแสงขึ้นมาสว่างโพลงก็จะสามารถเห็นโครงกระดูกของคนอื่นนะโดยความเป็นของเรืองแสงได้เช่นกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะต้องอาศัยประสบการณ์ตรงของผู้ปฏิบัตินะส่วนที่ว่าเวทนาในเวทนาคืออะไรก็ทำนองเดียวกันจิตในจิตนะคืออะไรก็ทำนองเดียวกันอีกนั่นแหละนะแล้วธรรมในธรรมเมื่อวานที่ยกมานะขอยกตัวอย่างเช่นขันธ์ห้าถ้าหากว่าเรากำลังเดินจงกรมไปแล้วเห็นนะว่ารูปขันธ์นี้มันกำลังเดินทุ่มทุ่มทุ่มไป โดยที่มีความฟุ้งซ่านปรากฏอยู่ด้วยหรือตอนหยุดเทียบ ตอนที่เราถึงจุด ปลายทางหรือว่าต้นทางของทางจงกรมเนี่ยนะแล้วยืนเทียบธาตุนะเห็นว่ากายนี้เป็นธาตุดินหรือว่า มองนะเทียบเคียงไอ้ผนังเนี่ยเป็นธาตุที่สองธาตุหมายเลขสองปรากฏพร้อมกับอากาศว่างเป็นช่องว่างนะระหว่างธาตุดินหมายเลขหนึ่งกับธาตุดินหมายเลขสองอย่างนี้นะก็จะเกิดความเข้าใจได้ว่า อันเนี้ยเป็นสภาพธรรมส่วนหนึ่ง อยู่ในหมวดไหนอยู่ในหมวด ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะในธรรมานุปัสสนาเนี่ย คือ ขันธ์ห้านะอายตนะหกนะส่วนธาตุหกเนี่ยคือมันเป็นตัวต่อยอดมา ตอนแรกเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสไว้ในกายานุปัสสนานะครับคือเอาพูดง่ายๆในหมวดกายนะในหมวดกายเนี่ยพระองค์ตรัสไว้แค่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม แต่ว่าถ้าจะ เอาเรื่องของจิตวิญญาณเข้ามาด้วยเนี่ยมันต้องยกขึ้นมาในหมวดธรรมนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในขันธ์ห้าแล้วก็ อายตนะหกนั่นแหละนะถ้าหากว่าเราสามารถเห็นไอ้เรื่องของใจได้นะอย่างในอายตนะหกเนี่ยนะก็สามารถเห็นไอ้ธาตุหกได้นั่นเองนะคือถ้าเราเปรียบเทียบธาตุดินหมายเลขหนึ่งกับธาตุดินหมายเลขสองแล้วรู้สึกว่านี่เป็นธรรมชนิดหนึ่ง นะเป็นสภาพธรรม เป็นรูปธรรมชนิดหนึ่งที่ มันยังมีรูปธรรมแบบอื่นๆเช่นรูปธรรมภายนอกธาตุดินภายนอกนะของคนอื่นนะหรือว่าเราสามารถเห็นธาตุลม นะเหมือนกับเจริญอานาปานสติเนี่ยแต่มีความจดจำว่านี่คือธาตุลม นะนี่ก็เรียกว่าเป็นการเห็นธรรมในธรรม คือพูดง่ายๆว่าเราจะเห็นขันธ์ห้าส่วนใดส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดก็ตามในตัวของเราเทียบกันกับขันธ์ห้าของคนอื่นอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมทั้งธรรมในธรรมภายในและธรรมในธรรมภายนอกนะคือบางคนจะ เริ่มเกิดประสบการณ์ว่าพอไปยืนคุยกับใครมันเหมือนกับเรารู้ใจตัวเองนะเรารู้สภาพยืนของตัวเองสภาพนั่งของตัวเองแล้วก็รู้สภาพนั่งสภาพยืนของคนอื่นด้วยนะพร้อมกันไป นะแล้วก็เห็นว่าเขากำลังพูดเขากำลังคุยด้วยเวทนาอันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เทียบกับเรานะของเขามีความสุขกว่าหรือว่ามีความทุกข์กว่านะแล้วไอ้ที่กำลังพูดอยู่นั้นเขาพูดด้วยความรู้สึกในตัวตน หนักเบาแค่ไหนนะมีอัตตสัญญาเข้มข้นแค่ไหนหรือว่ามีเจตนาดีร้ายเพียงใดเนี่ยถ้าเราสามารถสัมผัสได้แล้วก็เทียบเคียงนะกับไอ้ตัวของเราเห็นความสัมพันธ์นะว่าเราพูดดีไปเขาคิดดีตอบหรือว่าเขาคิดร้ายมานะกระแทกคำที่มัน เจ็บปวดนะเสียดแทงหัวใจนะไอ้ที่ ขึ้นต้นมาจากโทสะของเขามันกระตุ้นให้เกิดโทสะในเราด้วย มันทำให้จิตในที่มันเป็นขันธ์ห้าฝั่งของเราเนี่ยนะมันเกิดความเดือดนะเป็นหม้อเดือดปุดๆตามไปด้วยอย่างนี้นะถ้าหากว่ามีการ รู้ด้วยสตินะมีสติเท่าทันเหมือนเห็นแยกออกเป็นต่างหากว่าไอ้ส่วนที่มันโกรธมันก็โกรธไปแต่ว่าส่วนที่มีสติมันก็รู้ไปว่าทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งเขากำลังเดือดปุดๆอยู่นะด้วยกันทั้งคู่มีความเดือดเสมอกันอันนี้ก็เรียกว่าเห็นเวทนาในเวทนานะที่เป็นทุกข์นะเห็นตัวโทสะนะที่มันกำเริบขึ้นมาทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งเขานี่ก็เรียกว่าเป็นการ มีสติรู้นะโดยความเป็นขันธ์ห้า แล้วใครจะไปแยกเรียกนะว่ากำลังเห็นอะไรเด่นเห็นโทสะเด่นเห็นความร้อนเด่นเห็นหน้าตา หน้านิ้วคิ้วขมวดขมึงทึงนะหรือว่าไอร้อนธาตุไฟกำเริบอันนั้นขึ้นอยู่กับว่าภาวะใดกำลังปรากฏเด่นให้เรารับรู้นะถ้าเรารับรู้โดยความเป็นสภาวะของธาตุโดยความเป็นสภาวะของขันธ์นะว่าอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของอีกหลายๆส่วนนะอย่างนี้มันเกิดความเข้าใจลงไปในระดับของจิตเลยว่าณขณะหนึ่งมันมีขันธ์หรือว่าธาตุอะไรปรากฏให้เห็นบ้างปรากฏให้รับรู้นะซึ่งมันจะแตกต่างไปจากเรามีสติรู้ว่าฉันกำลังโกรธแล้วก็ไอ้คนที่คุยด้วยเนี่ยแกกำลังโกรธเช่นกันอย่างเนี้ยมันจะมีเขามีเราแต่ถ้ามีความเป็นธาตุมีความเป็นขันธ์อยู่ในใจนะมีความเข้าใจประกอบอยู่ด้วยอย่างนี้นะมันจะไปบวกกันกับสติในขณะที่เราเจริญอานาปานสติหรือว่าเดินจงกรมนะ เหมือนตอนที่เราเห็นว่าวัตถุนะไอ้กายเนี้ยเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งในวัตถุหลายๆชิ้นในห้องอย่างนี้นะ พอเห็นได้มันไม่เกิดความรู้สึกว่าภาวะฝั่งนี้คือตัวเราแล้วก็ฝั่งโน้นคือตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตนมันมีความสัมพันธ์กันมันมีความเชื่อมโยงกันแล้วก็ถ้าความสัมพันธ์ตรงนั้นนะมันสิ้นสุดนะไม่ก่อให้เกิดการรู้การเห็นการกระทบกระทั่งอะไรกัน ขันธ์ทั้งสองนะทั้งภายนอกและภายในต่างคนก็ต่างแยกย้ายเนี่ยมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาว่า เหลือแต่ขันธ์ในขันธ์ภายในไอ้ขันธ์ในขันธ์ภายนอกเนี่ยมันหายไปแล้วแล้วจะมีความรู้สึกว่าขันธ์ในขันธ์ที่เป็นอดีตก็ตามหรือว่าปัจจุบันก็ตามนะไอ้ตรงอดีตที่มันทะเลาะกันไปแล้วหรือว่าไอ้ ที่มันเป็นปัจจุบันนะมีอารมณ์ขุ่นเคืองนะที่ตกค้างอยู่แค่ไหนเพียงใดถ้าสามารถเห็นได้ก็จะทราบว่าไม่ว่าจะเป็นขันธ์นะที่เป็นอดีตหรือว่าขันธ์ที่เป็นปัจจุบันเหล่านั้นนะล้วนแล้วแต่เป็นขันธ์ในขันธ์ คือขันธ์ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ตามไทม์ไลน์ที่ผ่านมาแล้วนะแล้วก็จะมีขันธ์ต่อๆไปในอนาคต พูดหวังว่า เอาแค่ข้อสรุปสั้นๆก็ได้ว่า นะกายในกายภายในหรือว่าธรรมในธรรมภายในจริงๆแล้วก็คือสิ่งที่เรากำลังเห็นกันนั่นแหละแต่ถ้าเราทำความเข้าใจไว้ครอบคลุม เราจะพูดออกบอกถูกอธิบายตัวเองถูกว่ากำลังเห็นอะไรเพื่ออะไรเพื่อจะเห็นว่านะเห็นแบบเก็บจิ๊กซอว์เนี่ย นะชิ้นหนึ่งเนี่ยมันไม่พอแต่ว่าเก็บหลายๆชิ้นขึ้นมา มันจะกลายเป็นภาพอนัตตาเป็นภาพรวมของอนัตตาขึ้นมาและตรงนั้นแหละที่มันจะเกิด ความ ถึงใจนะฮะไอ้จิตเนี่ยมันจะมีความใหญ่มันจะมีความเต็มมีความเป็นสมาธิเห็นได้เป็นปกติว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะอ่ะเดี๋ยว ก่อนจะ สวดมนต์เดี๋ยวผมขอปิดเบราว์เซอร์แล้วเข้ามาใหม่อีกทีมันคงค้างเพราะไอ้ข้อผิดพลาดที่ได้ share screen เมื่อกี้นี้แหละ กลับมาแล้วขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามาสวดมนต์ร่วมกัน คือพอ เรา พออธิบายถึง ไอ้ทฤษฎี ในแบบไหนเดี๋ยวเราจะเอาการปฏิบัติจริงนะเอาประสบการณ์ตรงเนี่ยมาเทียบเคียงกันด้วยจะเข้าใจมากหรือน้อยก็ตามนะแต่ว่า